สัญญาณเริ่มชัดขึ้นทุกที หรือนี่จะเป็นคำทำนายสงครามใหญ่ตามที่ครูบาอาจารย์ท่านเคยบอกไว้ จะเกิดอะไรขึ้นถ้านิวเคลียร์ทั้งโลกถูกยิงพร้อมกัน ด้านสหรัฐทุ่มเงินกว่า 290 ล้านดอลลาร์ ตุนยาต้านรังสีนิวเคลียร์ก่อนไบเดนเตือนวันโลกาวินาศ ประธานาธิบดีรัสเซียวลาดิมีร์ปูตินนั่งเป็นประธานการประชุมเจ้าหน้าที่กองทัพรัสเซียระดับสูงเมื่อวันที่ 10 ตุลาคม ท่ามกลางความวิตกว่าเขาอาจจะสั่งใช้นิวเคลียร์ตอบโต้การโจมตีสะพานไครเมียที่เกิดระเบิดในวันเสาร์ที่ 8 ตุลาคมที่ผ่านมา ท่ามกลางความระทึกหลังข่าววอชิงตันสั่งซื้อยาต้านสารกัมมันตรังสีกว่า 290 ล้านดอลลาร์และผู้นำยูเครนเปิดเผยเครมลินกำลังเตรียมสังคมรัสเซียให้พร้อมกับการใช้อาวุธนิวเคลียร์และจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากว่าหัวรบนิวเคลียร์ทุกลูกในโลกกว่า 15,000 ลูกถูกยิงไปพร้อมกันทีเดียว ปัจจุบันนี้มีนิวเคลียร์ทั้งหมดร่วม 15,000 ลูกในโลก โดยที่รัสเซียและสหรัฐมีส่วนแบ่งมากที่สุดในโลก โดยมีประเทศละ 7,000 ลูกโดยประมาณ และอีก 1,000 ลูกอยู่ในการครอบครองระหว่างอังกฤษ ฝรั่งเศส จีน และเกาหลี อิสราเอล ปากีสถาน และอินเดีย โดยผู้เชี่ยวชาญคาดการณ์ว่าถ้าหากทั่วโลกถูกยิงขึ้นมาพร้อมกัน มนุษยชาติราว 3,000 ล้านคนจะเสียชีวิตภายในชั่วพริบตา ป่าไม้จะต้องพินาศโดนทำลายจากไฟป่ามหากาฬที่จะไม่เพียงแค่นั้น แต่การระเบิดได้ยินไปทั่วโลก ขณะที่คลื่นความกดดันจะกระจายวนไปทั่วโลก 10 เท่าของไม่กี่สัปดาห์ตามมาหลังจากนั้น และจะยิ่งเลวร้ายหนักกว่านั้นจำนวนหลายล้านตันของสสารที่เผาไหม้จะแตกและจะกระจายขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ โดยมีหมอกควันรูปเห็ดเป็นเศษซากส่งขึ้นฟ้า และจำนวนของสารกัมมันตรังสีร้ายแรงที่จะเพิ่มเป็น2เท่าแผ่ไปทั่วโลก และจะฆ่าสิ่งมีชีวิตบนโลกอย่างรวดเร็ว และทำให้หลายพื้นที่ที่กินเนื้อที่หลายร้อยกิโลเมตร หรืออยู่ทิศทางใต้ลมนั้น สิ่งมีชีวิตก็ไม่สามารถอาศัยอยู่ได้ รู้และเตรียมการเอาไว้ไม่เสียหาย วิธีการเอาตัวรอดได้อย่างไร หากต้องอยู่ในบริเวณที่มีการระเบิดของนิวเคลียร์ อันตรายจากระเบิดนิวเคลียร์ประกอบด้วย 1. แสงจากการระเบิดที่เจิดจ้าจนทำให้ตาบอดได้ภายในไม่ถึงนาที 2. คลื่นจากการระเบิดทำให้ตายบาดเจ็บทำลายสิ่งปลูกสร้างเป็นบริเวณกว้าง 6-7 ไมล์หรือ 10-11 กิโลเมตรจากจุดระเบิด 3. รังสีที่แผ่กระจายจะทำลายเซลล์ของร่างกาย หากสัมผัสรังสีปริมาณมากจะเกิดการเจ็บป่วยจากรังสีได้ 4. ไฟและความร้อนสามารถทำให้ตาย บาดเจ็บจากไฟไหม้ และทำลายสิ่งปลูกสร้างที่อยู่ห่างออกไป 7-8 ไมล์ 5. คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าสามารถทำลายระบบไฟฟ้าได้ไกล 6-7 ไมล์จากจุดระเบิด และทำให้เกิดไฟฟ้าขัดข้องแบบชั่วคราวในระยะห่างออกไปได้อีก 6. ฝุ่นกัมมันตรังสีหลังจากการระเบิดจะมีอันตรายมากที่สุดในช่วง 2-3 ชั่วโมงแรกหลังการระเบิด เพราะมีความเข้มข้นของรังสีมากที่สุด จะเจือจางลงเมื่อเวลาผ่านไป ฝุ่นรังสีจะตกถึงพื้น 15 นาที หลังจากระเบิด 15 นาทีนี้ จึงเป็นช่วงเวลาสำคัญที่เราจะหาที่หลบรังสี โดยให้ปฏิบัติดังนี้ ให้อยู่ข้างใน ให้รีบหลบเข้าไปภายในตึกที่อยู่ใกล้ที่สุด เพื่อหลบรังสี วัสดุ ตึกที่เป็นอิฐหรือคอนกรีต จะกันรังสีได้ดีที่สุด หากอยู่ข้างนอก หลังรังสีตกถึงพื้นแล้ว ให้เข้าไปในตึก แล้วรีบถอดเสื้อผ้าออก อาบน้ำถูสบู่ และสระผม ถ้าไม่สามารถอาบน้ำได้ ให้ใช้ผ้าชุบน้ำ เช็ดตามเนื้อตัว ในส่วนที่ไม่ได้รับการปกป้องจากรังสี ให้อยู่ในชั้นใต้ดิน หรืออยู่ช่วงกลางของตึก อยู่ให้ห่างจากหน้าต่าง และผนังด้านนอก และไม่อยู่ใกล้ส่วนหลังคา เพื่อหลีกเลี่ยงจากอันตราย ความร้อนและซากหักพังจากแรงระเบิด พักอยู่ข้างใน ให้พักอยู่ในตึก 24 ชั่วโมง ถ้าไม่มีคำแนะนำอื่น คนในครอบครัวให้อยู่ภายในตึกที่ได้เข้าไปหลบภัย แล้วจึงค่อยมารวมตัวกันในภายหลัง เพื่อป้องกันการสัมผัสรังสีอันตราย เก็บสัตว์เลี้ยงให้อยู่ภายในด้วย ถ้าสัตว์เลี้ยงสัมผัสรังสี ก็ให้อาบน้ำ หรือเช็ดทำความสะอาดให้ เมื่อเข้ามาภายในตึกแล้ว ติดตามข่าวสารทางวิทยุ ให้ติดต่อสื่อสารที่ติดต่อได้เพื่อการรับข่าวสารจากเจ้าหน้าที่ เช่น เมื่อไรที่ปลอดภัยให้ออกไป หรือควรจะอพยพไปที่ไหน วิทยุที่ใช้แบตเตอรี่ ถ่านไฟฉาย หรือใช้มือหมุน จะใช้ได้หลังการระเบิดของนิวเคลียร์ โทรศัพท์มือถือการรับส่งข้อความ โทรทัศน์ และบริการอินเทอร์เน็ตจะขัดข้องและใช้ไม่ได้ การเตรียมการในตอนนี้ได้แก่ 1. หาที่หลบภัยที่อยู่ใกล้บ้านที่ทำงาน โรงเรียน หรือใกล้สถานที่ที่เราใช้เวลาอยู่มากที่สุด สถานที่หลบภัยที่ดีที่สุดต้องอยู่ใต้ดิน หรือบริเวณกลางๆของตึกใหญ่ 2. พื้นที่โล่งแจ้งในยานพาหนะหรือบ้านเคลื่อนที่ไม่เหมาะสำหรับการเป็นที่หลบภัยควรมองหาชั้นใต้ดินหรือช่วงกลางๆของตึกหลายชั้น 3. ต้องมั่นใจว่าคุณมีชุดฉุกเฉินสำหรับสถานที่ที่คุณอยู่บ่อยๆหรือต้องอยู่นาน 24 ชั่วโมง ชุดฉุกเฉินประกอบด้วยน้ำดื่มบรรจุขวด อาหารบรรจุเสร็จ ยาฉุกเฉิน วิทยุที่ใช้หมุนหรือใช้แบตเตอรี่เพื่อรับข่าวสารข้อมูลในกรณีที่ไม่มีไฟฟ้า ไฟฉาย แบตเตอรี่สำรองสำหรับอุปกรณ์จำเป็น ถ้าเป็นไปได้ให้เก็บสำรองชุดฉุกเฉินไว้สำหรับ 3 วันหรือมากกว่านั้น หากคุณยังอยู่ภายนอกขณะเกิดการระเบิด 1. ให้หาที่กำบังเพื่อหลบระเบิด นอนคว่ำหน้าเพื่อปกป้องผิวหนังจากความร้อนและเศษซากที่ปลิวกระจาย ถ้าคุณอยู่ในรถให้จอดรถอย่างปลอดภัย แล้วผลุบคูตัวลงหมอบอยู่ในรถ 2. เมื่อคลื่นของการระเบิดช็อคเวฟผ่านไปแล้ว ให้รีบเข้าไปหลบภายในที่หลบภัยที่ใกล้ที่สุดและดีที่สุดเพื่อหนีกัมมันตรังสีที่จะตกกระทบ คุณมีเวลาเข้าไปภายในที่หลบภัยให้ได้ภายใน 10-15 นาที 3. ให้รักษาการติดต่อสื่อสารทางวิทยุมือหมุนหรือใช้แบตเตอรี่เพื่อรับข้อมูลข่าวสาร หากคุณต้องถูกอพยพ อย่ากลับเข้าไปในพื้นที่จนกว่าเจ้าหน้าที่จะบอกว่าปลอดภัย 4. คุณสามารถกินอาหารในหีบห่อและน้ำดื่มที่อยู่ภายในตึกได้ แต่ห้ามดื่มน้ำหรือกินอาหารที่อยู่ภายนอกตึก เพราะอาจปนเปื้อนสารรังสี 5. หากคุณป่วยหรือได้รับบาดเจ็บให้ฟังคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ว่าจะได้รับบริการทางการแพทย์ที่ไหนและอย่างไร เมื่อเจ้าหน้าที่บอกคุณว่ามันปลอดภัยที่จะออกไป ใครยังไม่มีความพร้อม หากเกิดสงครามนิวเคลียร์ก็รีบเตรียมความพร้อมเอาไว้ได้เลย